สวัสดีครับ นี่คือรายการ PBTP Gamer นะครับ เออวันนี้เรามาอยู่กันในเกม GTA San Andreas นะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญอยู่สองท่านนะครับ คือ คุณพูดชื่อสิครับ ชื่อจริงครับ
I am a Michael Jackson
อ๋อครับ อีกคนละครับ
Holyfield Holyfield Holyfield
อีกโอ้ย
ไอ อัปเบอร์
ใครมันคืออะไรครับ คุณ คุณไม่เก่งภาษาอังกฤษคุณก็บอกมาครับ
ใช่ใช่ผมมาเก่งภาษาอังกฤษแต่ผมชื่อโบนะครับ อ่า
I
ชื่อจริงโว้ยชื่อจริง
ชื่อเกมผมชื่ออาชิรานะคร
ครับวันนี้คุณเจษฎาอเนกพงษ์มาไม่ได้นะครับ
ับ
แม่ง <laughs> เนื่องจากเขาไอ้นั่น เขาเน็ตช้า
เอฟ เคอยู่
ตอนนี้ว่าอยู่ที่สนาม
บูบอก I am กระจอกนอกไม่อังกฤษ
ครับ คุณมาหาผมนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ แล้วไอ้เครื่องบินนี่มันมาจากไหนเนี่ย มันตัดหน้ามาเลย ว่ามาจากไหน
เอ้ยไอ้ยแล้วทำไมผมเป็นชื่อนี้วะ โอ้ย แม่งเมาส์เสียอีก โอ้ยทานหมดไอเวน แล้วก็ขอตัดคลิปสักครู่นะครับ
เยี่ยมเลยพี่
โอเคครับ เราก็กลับมากันต่อใน GTA San Andreas นะครับ
กลับมานี่กี่วิเหรอพี่
หลายวิอยู่ครับ โอ้ยแหลกๆครับ ขออภัยครับ แม่งแถวนี้ เอฟ พี เอส ตก
เอ้า เฮ้ยเฮ้ย
เออ
กูแม่ง
อะไร
ครับคุณครับ คุณมาหาผมเลย
ช่วยด้วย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 เครื่องบินตกโอ้แม่งไงหาเครื่องบินเครื่องบิน
อ้าว
ตายตายตายโอ้
โอ้ช่วยด้วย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 
อาอยากให้ผมช่วยเหรอครับ
ไม่ต้องช่วยแล้วล่ะเครื่องบินแม่งอะไร
เอ้ย
ยิงล้อเครื่องบินไว้เลยเดี๋ยวดูดูมา
เอาเวนไหนคุณ
โอ้บูมาแล้ว
คุณอยู่ไหนครับ
บูมาเกียงบูมาเกียงบูมาเกียงยิงบูเลยพี่แอดมินแอดมินยิงบูเลยแอดมินยิงบู
อ้าวบู
แอดมินยิงบู
บูเป็นไรอะบู โอ้ย
โอ้พี่พี่แอดแอดแอดมินขอขอปืนคู่ได้ไหมแอดมินขอปืนคู่ได้ไหม
ปืนปืนมัน drop ยังไงครับ ผม drop ไม่เป็น มันเสกของใครของมันนะครับ
พี่
ก็
โอ้ยหาย
ก็ขอแสดงความเสียใจอ้าวไฟไหม้ครับ
ผมไม่มีเงินซื้อแล้วเนี่ยผมไม่มีเงินซื้อปืนแล้วพาไปล้างปืน
ผมไฟไหม้ครับ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณเป๊เป้สี่ร้อยด้วย
สี่ร้อยห้าแล้วคารพบ Makanat เว้ย
อ้าวเหรอ ติดไมค์ครับมากเลย เออพี่เอเซิร์นะไม่ต้องไปเล่นแล้วนะบ้านแม่งถูกถูกแฮกเรา
แล้วคุณมาพูดเรื่อง Minecraft อะไรใน GTA นะครับ
ฉลาดไงผมฉลาดฉลาดเกมดี
อ๋อครับ เออคุณครับ
ฉลาด
มาครับ เราจะไปไอไอเขาสูงๆมาตะกี้กัน ไปครั้งที่แล้วแม่งลืมถ่าย
ขอขอขอซื้อปืนได้ไหมเนี่ยพี่แม่งไม่ไหวจริงๆให้ปืนอะไรมาเนี่ย
เดี๋ยว ซื้อสิครับ
พี่ให้ปืนอะไรมาเนี่ย
ปืนธรรมดาครับ
เป็น ก๊อกเหรอ
เออครับ
ใช้อะไรได้เนี่ยก๊อก
ทำอะไรไม่ได้เลยครับ อ้าว
เออขอซื้อ ไมโคร เอส เอ็ม จี แล้วกันนะ
ครับ
นี่อ่ะซื้อมาเยอะๆเลยโอ้โหเอาเงินหมดเลยหกร้อยเหรอโหจิ๊บจิ๊บหกร้อย
สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไปข้างในก่อน
มาเดี๋ยวปอนมาไปเปิดประตูบ้านแป๊บ
อ้าวพี่เฟกไปแล้ว
ป ปอน is now in เอ เอฟ เค นะครับบูเราไปเที่ยวกันสองคนโดยทิ้งปอนเอาไว้เอ้ย ไม่ถนัดรถนี้ต้องรถคันนี้ แม่ง แล้วคันนู้นแม่งขับยาก แพงด้วยรถ มามามาบูขึ้น อ้าว เฮ้ย ปิงเท่าไหร่ครับบู <laughs> ครั้งที่แล้วหกหมื่นนี่ เออ จะไปทำอะไร
ตอนนี้แค่ อืม
เฮ้ย
แปดสิบอันนี้ขึ้นค่อยๆลดลง
ปอนแม่งปิงเยอะที่สุดเลยนะครับ ดูตังที่คุณปอนเขาเหลือนะครับ ผมต่อไปจากนี้ ผมจะไม่เสียเงินซื้อปืนอีกแล้วนะครับ เอา แม่งต้องยูเทิร์นอีก เราต้องขับตามกฎจราจร
แล้วทำไมต้องวนด้วย
ครับเราก็ต้องขับตามกฎจราจรครับ
ฮัลโหลพี่เปเป้
ครับ เราจะไป โอ้ย เราจะ
แป๊บนึงสิ
เราจะไปไอ้นั่นครับ ไปไอ้เขาวันนั้นอะคุณค่อยตามไปโอเคนะครับ
โอเค เฮ้ย เออเดี๋ยวตามไป
คุณอย่าวาร์ปก็แล้วกันครับ มันเกรียนเกิน
ปอนว่าไม่ได้ก็ปอนบอกแล้วไงบอกว่าเสร็จแล้วปุ๊บ
<laughs>
เมาส์แม่งไม่ทำงาน
ครับ อ๋อเหรอครับ ไม่บอกผมไม่รู้เลยนะครับเนี่ย
บอกไปหลายวันแล้วนี่
โอ้
มิสเตอร์คอมแบท
ครับครับ
คอมแบทแม็กซ์กา
โอ้ย <laughs> บูบอก บูตายซะมั้ง
เอาได้ไงอ่ะ
โอ้ย
ทำไมอ่ะโบไปทำ
ขับไม่ตรงถนน ครับเขานั่งรถมากับผมครับ เขาบอกเขาตายแน่ครับ
โอ้แอม Dead now
ก็ขอ
ขอ
แสดงความเสียใจด้วยนะครับ
พี่บอล ขอคิวบูได้ไหมเนี่ย
ห้ามครับ อย่าครับ อย่าคิว
ตอนลงตอนลงมาจากเขาอ่ะ
ได้ครับ ถ้าตอนลง เพราะตอนนี้เรากำลังจะถ่ายคลิปขึ้นเขา
โอเค
โอ้ย
แต่บูยังไม่รู้หรอกว่าคิวแปลว่าอะไร
คิวแปลมันเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษอะครับ
เอ้ยอย่า ใช่อย่าอย่าอย่าบอกบูนะพี่
เอ้า มันเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษบอกไม่ได้ไง
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวบูรู้บอกทีหลัง
แล้วรอยรอยรถใครเต็มพื้นเลยวะ เออ ผมจำทางไม่ได้
ตอนนี้
ผมก็ขอขับมั่วๆไปก่อนก็แล้วกันครับ
เหรอ ตอนนี้เอ่อโฮลีฟิลได้ขับ ขับ
คุณไม่ใช้ชื่อว่า Holyfield เลยเหรอครับ
ฮะ
คุณ
ไม่รู้สิ
อ้าวเหรอครับเออเออเออแล้วแต่คุณนะครับ
ก็ก็โฮลีฟิลเป็นนักมวยที่ชนะไมค์ไทสันได้นะ
ครับ
พี่
คุณจะแวะร้านปืนกันไหมครับ คุณโบ
แวะแวะครับ
ไม่ละ
ไฟแดงไฟแดง
โอ้ยเดี๋ยว ไม่แวะไม่แวะไม่แวะ <laughs> ไม่แวะไม่แวะเออฟังเสียง
<laughs> ผมไม่รอนะครับถ้าไฟเขียวอะ
โอ้ยตอนนี้กำลังขับข้ามเมืองไปอยู่ไงพี่
บูกลัว บูกลัวโดนทิ้ง
<laughs>
<laughs> หมู่บ้านนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ
อ๋อเจอร้านแล้วพี่
โอ้ย
ใหญ่แล้วเหรอเนี่ย
ใช่ใหญ่แล้วแม่งทำไมไม่มีสัญญาณไฟว่ามีมีอยู่ข้างเนี้ย
ก็ บ้านหมู่บ้านไม่ค่อยมีเงินงบประมาณสักเท่าไหร่
ครับ มาเร็วๆครับปอน
โอ้ยขับไปต้องไกล
โอ้ยเวน ต้องไปยูเทิร์นตรงนู้นอะ เอ๊ะเดี๋ยว นี่มันทิศอะไรวะ
โอ้ย
ผมว่าผมจะขับย้อนทำไมเนี่ย
มันก็ตามพี่เป้ไปอยู่วะเนี่ย
ผมแม่งก็โง่ โอ้ย
ฉลาดเปล่าเว้ยไลน์ใครอ่ะพี่เป้เป้อ่ะ
ครับ ติ๊งตอง <laughs> ครับ
ปุ๊บปอนขำเสียงโทรศัพท์พี่เป้เป้อะ
เดี๋ยวพักนี้มีแต่คน ย้อนยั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 นย้อนเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังนะครับท่านผู้ชมสักครู่
โธ
ถ้าท่านอยากรู้
่
ถ้าใครที่ไม่อยากรู้ผมก็ขออภัยนะครับ <laughs> อาจจะเสียเวลาสักครู่
ปอนอยากฟังอีกมากเลย อยากฟังอีกมากเลย
อ๋อ ฟังไอ้นี่แทน อ่า เราต้องมี ครับ ได้ฟังสมใจแล้วไงครับ
ให้บูฟังอ่ะพี่
จบ
แต่นั่นก็ว่าไม่ดันเตคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร เสียงอะไรวะ
อะไรเหรอพี่
อะไรวะ เสียงอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
เอา ปอนครับลงมาลงมาลำลงมาลำมวย
แป๊บนึง
ลำไม่เป็นสแลดลำอะครับสแลดหมอลำ
ไม่มีพี่
ไม่ได้ เราใช้ทางลัดนะครับ โอเคครับจบ จบอย่างเกรียนๆ โอ้ย
ตื้อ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 
รถแม่งกำลังน้อยว่ะ คุณครับรถขึ้นไม่ไหวเออไหว
โอ้ปอนทั้งกำลังเล่นกำลังกินกำลังดูกำลังนั่งปอนกำลังที่จะตาย
ครับ ไฟเขียว เฮ้ยคุณอย่ามาเบียดรถผมสิ
ผ่าน นะ
คุณอย่ามาเบียดรถผม
เฮ้ย เฮ้ยพี่ทำผิดกฎหมายเนี่ยเขาให้ทำอย่างนี้นี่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  โอ้ไม่ถ่ายเลย
เออ คุณอย่าเกรียนสิครับแม่ง ผมต้องยูเทิร์นหลายรอบเลยนะครับ
ปอนนี่ตามพี่ไปเนี่ย
คุณจะตามมาทำไมล่ะครับเอ้า
ก็ไปก็ไป
ผิดทำไมผมต้องมาทางโอ้ ตายซะมั้ง โอเคผมไม่เหมาะกับรถรถดีๆแบบนี้สักเท่าไหร่นั่นไง เอ้า
รถรถดีดี
อ้าวเฮ้ยรถหายนี่ครับผมเป็นเทวดา <laughs> ผมเสกรถได้
ไปเลยพี่
ทำไม อ๋อมันแหลก <laughs> เดี๋ยว เอ้า มืดเฉยเลย
แหลกจริงซะด้วย
มืดเฉยเลยอะ ของคุณกี่โมงแล้วครับนาฬิกา
สามเออตีสาม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ ทำไรอะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยดูดูพี่เมย์ที่อยู่ไหน
ผมอยู่ข้างล่าง รถไหลรถไหล
ต้องลงไหมเนี่ยพี่
แล้วแต่คุณครับคุณจะลงทำไม
พี่เราต้องถอย
ยังไงมันก็มีทางลงมาอยู่แล้วอะ
วูอย่าอย่ายืน
คุณครับกรุณาใช้ทางลงฉุกเฉิน
วูทำดีๆ
ย่า
เอาวูไปไหนแล้ววู
เฮ้ยเฮ้ยรถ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  นั่นไง
พี่เปเป้บูลงไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะ
ครับคุณลงมาหาผมเลยครับ อ้าวรถหายเย่ บูหาย
บูไปไหนแล้วก็ไม่รู้ บูวาร์ปได้เลยไม่รู้
บู คุณครับว่าบ่อยระวัง
เอา
คุณเสียชีวิต
โอ้พี่ พี่มารับบอลด้วยรถบอลตกน้ำ
ค่ะ
เอ้าคุณเกาะหลังกันแล้วกัน
รอข้าด้วยรอข้าด้วย
โอเคผมต้องผมถนัดรถอินเฟอร์นัสนะครับ เออปอนตกน้ำแล้วผมจะไปรับคุณยังไงครับ
ก็เดี๋ยวปอนวิ่งไปหา
เราเราเราจะอยู่สุดท้ายก่อน
เราก็ขอตัด
แกโอ้
เราก็ขอตัดคลิปเพียงเท่านี้กันนะครับเนื่องจากแม่ง โคตรกินพื้นที่เลย ครับผมก็ได้ทำภารกิจกู้โลกเสร็จแล้วนะครับ
ตู้
มันเอ้ยผมหลงทางเดี๋ยวโอเคครับขึ้นทาง
อ๋อขับเร็วๆหน่อย
รอผมด้วยผมตาม
ผมไม่รอแล้วไป
โอ้บู
แม่ง
บูบูมาขึ้นรถ
ตกตกตลอดเลยวะ
เขาดีกว่ามา
บูจะขยันตกทำไม
โอ้เดี๋ยวพาไปรับบูนะ
โอ้ย
เอาบูเอาเอารถไป เฮ้ยบูพี่ขอคันนู้นพี่ขอคันนู้น
บูบูบูมานั่งรถเขาดีกว่ามา เด็กตลอดเลยอ่ะ
บูอย่าสิเราต้องขับเองเพราะเวลาขึ้นเขาอะห้ามซ้อนขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวรถหัก เดี๋ยว ผมขออนุญาตเติมน้ำมันก่อน
พี่ขอรถใหม่รถ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณปอนด้วยนะครับ
ก็เมื่อตะกี้อ่ะบอลดันไปผิดทางก็เลยย้อนกลับมาที่เดิมแล้วมันมีการตั้งอยู่แล้วรถมันขวาง
อ๋อเหรอ
เอารถขอรถ
โน่น
แล้วดูพี่นะ
แล้วบูเรา เดี๋ยวแม่ง
ผมขับมาอยู่
โอเคครับเราใกล้ถึงแล้วเราแค่ตรงไป โอเคตรงไปเลี้ยวขวา
ขอมอไซค์
มา ผมบอกว่าจำชื่อรถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โห
ทำไมเราขับรถผิดกฎจราจรเนี่ยมันไม่ดีนะ โอ้บูขับรถผิดกฎจราจรนะมันไม่ดีนะบู
กูขับรถไม่เป็น
เออใช่โอ้ย ไปไหน
อันนี้มันทางเดิมไม่ใช่เหรอ
ไปไหน ปอนเลย
โอ้โห
โอเคครับเราจะขึ้นไปจุดสุดยอดของอ้าวเฮ้ย GTA San Andreas กันนะครับ
ไอเรา เราขึ้นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับเราจะถ่ายอีกครับเนื่องจากมาครั้งที่แล้วเราไม่ได้ถ่าย โบ
บอลบอลบอล
โบแม่ง โอเคครับผมทิ้งรถไว้ให้คนหนึ่งคันโอ้ย
ขอมอไซค์ได้ไหม
ไม่ได้ครับเราต้องใช้รถยนต์ขึ้นครับ
โอ้โหพี่ไม่ดีเลย
พี่ขอนำครับพี่ขอนำ
ไม่รู้แหละบอลขับ
เออไปเลยไปเลยไปเลยอินฟนัสมีแรงขึ้นแบบก็ไม่รู้ บูเร็วๆครับ
โอ้ยเลย
ระวังตรงโค้งหักศอกนะครับ
อ้า
บูระวังขับช้าๆกันหน่อยดิ
บอลเลยแล้วเหรอ
อย่าขับเร็ว
โอ้ไม่ได้ไม่ไม่ดีเลย
ก็แถวนี้ไม่มีมอไซค์อะครับ
เอ้ยขอขอ
ไม่มีมอไซค์ครับ เอ้า
โอ้ ถ้าเจอมอไซค์ขอนะ
ครับ เราขึ้นมาชั้นเมฆแล้วนะครับ โอ้ยตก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 อื้อหือเกือบ
โอ้ยคนนั้น
โค้งหัก โค้งหักศอกระวังด้วยครับ
มีอะไรขึ้นไหมเนี่ย
อินเฟอร์นัสมี พี่ยังขึ้นได้เลย
ไปละ
<laughs> ใครทำอะไรวะ ผมต้องลงไปกู้โลกอีกไหม
ไม่ไม่ไม่
โอเคครับ
โบชนปอนอ่ะพี่
โบ โบต้องรับผิดชอบ นั่นไงเห็นชัดเลย หน้ารถบุบ โอ้ย แม่งหักศอก
โอ้ยบู
โอ้ย
คนขึ้นแล้ว
<laughs> ก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณบูหนึ่งพันด้วยนะครับ หนึ่งพันอีกแล้วโอ้ติดไหมครับ เหมือนปอนเลยวะ
แล้วก็แสดงความยินดีด้วยกับ พี่เบเป้สี่ร้อย
สี่ <laughs> สี่กำลังจะพูดเลยแต่โอ้ยโอ้ยหักศอก โอ้โห
โอ้ม
เฮ้ยใครวะ
กล่าวแล้วไม่ล่ะพี่ ดูหน้ารถปอนเด็กความขับรู้
อืม
บูอย่าเบียดดิโอ้ไฟไหม้เลยบูอ่ะโอ้ยบูต้องรับผิดชอบ
<laughs> อะไรระเบิดวะ
รถบอลนะพี่รอด้วยดิ
บูขึ้นไปก่อนเลยบูบูไม่ต้องรอ
บูมันขับรถบอลค่ะ
ถ้าบูไม่ขึ้น บูตายอ่ะ ขึ้นไปพี่ฆ่าบูแน่ เอาปอนหาย <laughs> เอา
พี่
ปอน เอ้ย
ดี
มันลื่นอ่ะ โอเค เกาะบนนั้นแหละ ผมไม่ให้คุณขึ้นแล้วครับ รถผมมันราคาแพง เอาบู
บูเดี๋ยวอุ้ย
ยิงเลย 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 ยิงเลย
เดี๋ยวบูมันยังไม่มาพี่
คุณนั่งบนข้างบนนี่คุณไม่เสียวแล้วครับ รถมันเอียงนะครับ
ไม่เลยสนุกด้วยซ้ำ
นี่ครับ เราก็มาถึงจุดสุดยอดของ GTA San เลยฮะ Andreas ครับ คุณครับ ผมจะเสกรถใหม่ให้คุณ คุณต้องไปเองนะครับ ครับ หน้ารถผมจะพังแล้วเสกออกมา ขึ้นรถตัวเอง โบอย่าเกียน
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ครับ ผมจะลงแล้วครับ นี่คือทางลงไป อีกฝั่งหนึ่งที่ดีที่สุด ย่อ
นี่เปเป้ไปไง
โอ้โห มันติดอ่ะ มันติดอ่ะ <laughs> ปอนหนีปอนหนี
อุ้ย โอ้ยสุดยอดปอนอ่ะอู้ รักฟ้า อุ้ยรถไฟไหม้รถไฟไหม้รถไฟไหม้
และรอรถไฟวะ
อ้าวปอนหาย
รถไหม้รถไหม้โอ้ยชุดเกราะปอนไปเลย ครึ่งหนึ่ง
อ้าวบูหาย
โอ้แล้วบูว้าไปตรงนู้นน่ะบูขี้โกงอ่ะ
บู บูเสียชีวิต
เอาเหรอ
ครับ
บูเลื่อนแต่ปอนไม่เป็นไรเลยอะแค่มีชุดเกราะ
ครับ ใช่คุณอยู่ไหนคุณรอผมหน่อย คุณขึ้นมาหาผมหน่อยว่าผมส่งสัญญาณไปหาคุณแล้วอะ
ไม่เห็นมีเลย
โอ้แม่งไม่ได้ยินสัญญาณไม่เข้าใจกันเลยอะ
ทำไมปอนวิ่งอย่างเงี้ย
ลาก่อนครับ ก็เราก็ขอจบเอาแม่งไม่ตายไอเวน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปอนไอ้นี่เลยดีกว่ามากระโดดที่ว้าวจะบังจ้าโซลิงคูชีเจ้าวันนี้เปียโอ้ไม่ไม่ไม่โอ้
เขาบอกนะครับเซิร์ฟเราใช้ฮามาชิก็อาจจะเอ้ยโอ้ปิงปอนสองร้อยยี่สิบเอ็ดเลย ก็เนาะอยู่ภาคกลางอะ
พี่เป้อยู่ไหนอ่ะ
ภาคเหนือครับ บูก็ภาคเหนือ
ตะวันตะวันออกเฉียงเหนือใช่เหรอ
เออประมาณนั้นแหละครับ โอ้ยทาง
พี่เปเป้ลงมาหาปอนหน่อยดิ
โอ้ยโอ้ยไฟลุก อ้าวปอน
เอาละพี่
<laughs> เห็นรถเห็น
ไปไหนอะลงมา
เห็นรถบินไปหรือเปล่า
เห็นกระโดดลงมาเลยมันไม่ตายแหละ
ตายเลือดเหลือศูนย์ไอ้เลือด
อ่ะไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ไหนกันตรงนั้น
เลือดผมเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณนะไปอยู่อะไรตรงนั้น แม่งไม่เข้าพวกเลยเอ้เมื่อกี้ว่าจะจะจบคลิปนะเนี่ย เนี่ยผมตายแน่นอนดูเลือดผมอะ คุณอย่ายิงผมนะครับโอ้ยรถดันตกน้ำ
ตก
เฮ้ยปอนอย่า
ขอเถอะพี่ขอเงินคืน
ไม่มันมีตังเท่ากันอยู่แล้วอะคุณต้องการอย่างนี้ไหมครับ
ก็พี่มีต้องเท่าไหร่อ่ะ ไม่
คุณไม่ได้ตังค์หรอครับ
ตอนมีแค่สองพันเองอ่ะ